สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับจะมาประกาศรางวัล ปืนวัชระ ห้ารางวัล อ่าแต่ก่อนเราจะไปดูการประกาศผลของผู้ที่โชคดีครับผมได้รับปืนวัชระ เราไปเปิดกล่องอีเวนต์กันก่อนดีกว่านี่ผมยังไม่ได้เปิดเลยสักกล่องหนึ่งนะ รอบนี้ครับผมผมจะเปิด นี่เลย กล่องสามร้อยเว้ยเฮ้ยนี่ เอาละครับผมมาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะ นี่เลยกันกระทัวแพนนากัวครับผม แกน Balance Reactor Gravity Amplify อ่ะเศษชิ้นส่วนยานแม่นอสไลท์ครับ แล้วก็มีแพลตินัมสำหรับกล่องหายากนะครับผมก็จะมีนี่เลยวัชระที่ผมแจกเพื่อนๆนี่แล้วก็ Anti-Jam Support ครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้อธิบายเมื่อคลิปเปิดนะ นี่เลยครับผมมันจะทำให้ลบล้างเอฟเฟกต์ปืนแดงเอฟเฟกต์ อี เอ็ม พี เอฟเฟกต์ blind เอาจากหุ่นของเราเว้ยเฮ้ย แต่ว่ามันมันก็เปลืองป่ะเออแบบเราใช้ยานแม่โจมตีศัตรูอะไรอย่างงี้แล้วมันก็ไม่ได้เต็มตลอดเวลาป่ะยานแม่พอจะชาร์จเต็มนะ แล้วมันจะมาลบล้างอะไรบ่อยๆเนาะเซราฟครับผมมหาวัชระแล้วก็ โดรนครับผมแพทลอนนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็อันนี้ครับผมกล่องในตำนานก็จะมีนี่เลยครับอินทรามหาวัชระแล้วก็ Damage Controller ครับผม โอเคอ่ะเรามาเปิดกันก่อนดีกว่าเอากล่องไหนดีนะเอานี่ครับผมกล่องแรกเลย ปึ๊บโอ้โห Grand Balance Reactor จ้า แล้วก็ตามมาด้วยอู้กันกระทัวไอ้แพนตากัว โอเค ปึ๊บก็ให้ครับผม Gravity เฮ้ยนี่มันเรียงมาเลยเปล่าวะ จะบอกนะว่าได้นอสไลท์เนี่ยโอ้กาวิ Gravity อีกอันหนึ่ง ปึ๊บก็ให้ครับผมอุ้ยนอสไลท์นอสไลท์อ๋อได้กล่องหายากหนึ่งกล่องครับผม แต่เราเก็บไว้ก่อน เรามาเปิดอันนี้ดีกว่าครับ ปึ๊บก็ให้ครับผมอ๋อกันกระทัว แล้วเราก็มา ให้แกเอาไว้เนี่ยจริงมันรางวัลมันก็มีอยู่แค่นี้มันก็วนๆกันอยู่อย่างงี้ป่ะ โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยงี้เดี๋ยวว่ารอบหน้าเราเปิดให้เลยดีกว่าว่ะ เปิดแบบ เจ็ดพันห้าร้อย คีย์ไปเลยอย่างเงี้ย <coughs> โอเค แพลตินัมนะ ได้อีกหนึ่งกล่องแล้ว เดี๋ยวเราเปิดที่ห้ากล่องเลยแล้วเราเราเปิดนี้ให้หมดก่อนเนี่ย รางวัลมันมีอยู่สี่อย่างห้าอย่างแค่นี้เองเนี่ย แล้วมันจะได้อะไรอ่ะมันก็น่าจะได้รางวัลพวกนี้ป่ะ ดูดิ Gravity เอามา <laughs> เอามาทำอะไรเยอะแยะมาเออแพลตินัมอย่างเงี้ยอืมค่อยน่าสนใจหน่อย โอเคนอสไลท์เนี่ยก็แต่ละแถวเว้ยมันก็ได้รางได้รางวัลทุกอย่างอะฮะ <laughs> งั้นเอา พี ที มาเยอะๆแล้วกันนะ หูแพนตากัวครับผม ไม่เล้าใจเลยรางวัลมันมันน้อยไปไอ้กล่องนี้ มันไม่ได้แบบอะไรเลยเว้ย รางวัลมันแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกมากๆเลยอ่ะ น่ะ Gravity เอามาทำอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ โอเคครับผม อ่า โอ้ย มา not like กันเยอะแยะไปหมด โอ้ไม่นี่เหนื่อยพีทีนี่เลย ปึ๊บเขาให้ครับ นี่ครับ พีทีนี่แหละอ่า มาดูกันนะผมว่ากล่องสมบัติหายากเว้ย มันจะได้อะไร อันแรกได้ที่ anti-jam ว้าว เฮ้ยนี่ผมยังไม่มีเลยเว้ย โอเคนะ ไปครับเปิดอีกทีนึงปึ๊บอุ้ยแอน anti-jam อีกอันหนึ่ง มาก็มาซะเยอะเชียว กล่องที่สามครับมิเซรามีปูแพทรอนครับผมว้าว โอเค ไป อุ้ย anti-jam อันที่สาม เฮ้ยเซรงเซราไม่มาเลยเหรอแล้วก็ anti-jam อันที่สี่ มันก็เยอะไปไหมอ่ะ มันเยอะเกินไปนะผมว่า รางวัลมันโคตรหลากหลายเลย วัชระไม่ออกเลยเว้ย โอ้โหออกแต่ไอ้ไอ้แจมไอ้แจมเนี่ยอุ้ย อันนี้จะมิ่ง support มาครับผมมาดูกันว่าจัดได้อินทราหรือเปล่า อินทรามหาวัชระครับผมก็ยังโอเค <laughs> เอออ่ะงั้นเดี๋ยวเนี่ยผมเปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อย เซลไปเลยดีกว่า เปิดเข้าให้ครับผมเพราะว่ารางวัลมันก็เหมือนเดิมๆปะวะเนี่ยดูดิมันก็ไม่มีอะไรเลยหุ้ย พี ที พี ที เท่าไหร่เนี่ยสามร้อยแล้วนะ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยโอเค แล้วก็ได้อะไรมาเยอะแยะเลย มาครับผม มาดูกันว่าปืนวัชระจะ anti-jam อันที่ห้า เอาแบทรอนอีกแล้วครับผม ปื๊บก็ให้ anti-jam อันที่หกไอ้บ้า เออเจ็ด เออไอ้แปดอันอันที่แปดเฮ้ยเฮ้ยไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ย ปืนไม่ออกเลยเว้ยวัชระเว้ย ได้ไอ้ anti-jamming support มาแปดอันน่ะ มาครับผมมาดูกันว่าจะได้ Intra Air Damage Controller แล้วแล้วนี่ครับผมก็เหลือ Intra ไม่ออกครับ เออเปิดไม่ได้แล้วอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับผมว่า ผู้โชคดีที่จะได้ปืนวัชระไปทั้งห้าคนเนี่ยเป็นใครบ้างครับผมไปกันเลย มาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าครับผมนะก็จะใช้เว็บไซต์เดิมเลยในการสุ่มจับรางวัลครับ มาที่วิดีโอที่ผมให้เพื่อนๆได้ลงไอเดียไว้เลยคัดลอกที่อยู่มาจ้า เอามาวางไว้ตรงนี้ครับผม Filter Duplicate User ครับ Inclusive Page ครับผมและนี่สำคัญมากๆเลยนะ ต้องมี Hashtag ครับผม ดี เอ็ม บี แอล เท่านั้นครับผมถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับ ดูดีๆนะ มาดูครับผมว่ามีอยู่ทั้งหมด กี่ คน มีอยู่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนครับผม ว้ายเยอะนะเยอะนะคราวนี้นะ ก็ต้องมาลุ้นกันหน่อยผมว่าใน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนเนี้ยใครจะเป็นผู้โชคดีเว้ยเฮ้ย คนแรกครับผมที่จะได้วัชระไปคือ คนแรกคือ คุณ ที เอส ยินดีด้วยนะครับ Congratulations โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย E I ครับผม มีไหมเอ่ย E I ไม่มีครับผมก็ได้ไป อ่า ต่อไปครับ อันที่สองจะเป็นของ วัชระอันที่สองครับผมเป็นของใคร เป็นของฮาลูลูเลฟแฮนด์ยินดีด้วยนะครับผม Congratulations อ่า โอเค พี จี ครับผมมีไหมเอ่ยอ่าไม่มีครับก็ได้ไป ต่อไปนะครับ อันวัชระอันที่สามจะเป็นของใคร มาดูกัน วัชระอันที่สามครับผมเป็นโอ้โห ที เอ็น จี Gaming Car Parking Multiplayer Giveaway ยินดีด้วยนะครับเฮ้ย ชื่อจะยาวไปไหนเนี่ย Android ไม่โทโทโท ชื่อโคตรจะยาวเลย เอ้ย O ครับผมไอ้ศูนย์สิเออศูนย์ W ไม่มีแค่ผมก็ได้ไป เฮ้ยชื่อยาวไปไป โอเค อันที่สี่ครับผมวัชระจะเป็นของใครเนี่ยมีคนไทยมามั่งหรือเปล่า คือปึ๊บปึ๊บเพื่อจากเกาหลีครับผมยินดีด้วยนะครับ อ่า โอเค มีสามไหมเอ่ยสี่ห้าห้า ไม่มีผมก็ได้ไป เฮ้ยอันสุดท้ายแล้วคนไทยยังไม่มาเลยอ่ะ คนไทยมาหรือเปล่าครับผมอันที่ห้ามีบ่าวชาในทุนผมด้วยมา คุณพินโยคลองมีลาบยินดีด้วยนะครับ โอเค อ่า ปึ๊บเข้าให้ครับผม Y แปด ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไป ผิดอัน <laughs> โอเคโอเคครับผมก็ยินดีกับผู้โชคดีทุกคนเลยนะผมหวังว่าเพื่อนๆจะ ไม่มาแบบว่าผมว่าแล้วเฮ้ยทำไมลงไอดีแล้วไม่ได้ไม่ได้นะเพราะว่าคราวนี้ครับผมคนลงไอดีกันเยอะมากๆเลยสองร้อยกับสามร้อยคนเนี่ย ยังไงก็คอยติดตามนะผมว่าวันศุกร์นี้ว่าผมจะมีอะไรมาแจกเพื่อนๆอีก น่าจะเป็นของใหม่นะไม่น่าจะเป็น skin พิเศษอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมยังไงก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งห้าคนด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บายเลย